สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการวันๆของผมกับ Azur Lane part ที่ สามสิบสี่ นะครับ แย่งพูดอีกแล้ว ก็ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันหลังอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมากเท่าไหร่นักหรอกนะครับ อ่า แต่อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็น่าจะเป็น skin น้อง น้องอิโซคาเซเหรอ หรือใครวะ อ๋อ ถ้าใครเล่นมาถึงตอนนี้เนี่ยก็จะได้ skin ของน้องมาแล้วนะครับ ถ้าใครเล่นไอ้ quest น้องทุกวันอะนะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้า login วันนี้เนี่ย มันก็น่าจะได้ ทุกคนก็น่าจะได้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ เหมือนจดหมายที่เอาไว้เชิญเรือได้อะ เออ ที่มันเอาไปเลือกได้ เดี๋ยวไปดูกันทีหลังแล้วกันนะครับ ก็มาดูอันนี้กันก่อนแล้วกัน มันก็จะมี อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าหลักนะครับ ก็จะสามารถกดเข้าไปดูได้ว่า Exchange มีอะไรบ้าง Exchange ก็น่าจะเป็น อ่า ร้านค้านะครับ Sortie ก็ด่าน ด่านอีเวนต์นะครับ Construction ก็ไปสร้างเรืออีเวนต์นั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวของไอ้ที่มันเก็บแต้มได้ตัวของ Blue Gill นะครับ ของรางวัลก็เดิมๆแหละ แต่ว่ามันก็ ต้องเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อ่า เก็บแต้มเอากรอบรูปนะครับผม ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อยู่ไปยันจบอีเวนต์ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ย ไอ้ที่มันทำ quest ได้ทุกวันเนี่ย รู้สึกว่ามันเหมือนจะทำอะไรได้มากกว่านี้ด้วยนะ ไอ้ระบบเนี้ยมันเหมือนแบบ เหมือนเชิญผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นอะไรประมาณนี้มั้งครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อืม ก็แนะนำว่าให้ไปเล่นกันนะครับ เพราะว่าของที่ได้มันก็ถือว่าโอเคอยู่อะ ไม่ใช่โอเคอยู่ ก็คือโอเคเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปเล่นกันนะ พยายามเข้ามาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ มาดู quest ว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง ไม่งั้นมันจะเสียดายของฟรีเปล่าๆนะครับ อย่างต่อมาก็น่าจะเป็นตัวของ Event Shop นะครับ ร้านค้าอีเวนต์ ของที่แลกได้ก็จะมีเกียร์พวกนี้นะครับ ไอ้เครื่องบินตัวนี้ที่ผมพยายามแนะนำว่าควรแลกเก็บไว้นะครับ ส่วนเรือเนี่ย เบรเมอร์ตันเนี่ยมันมีสร้างได้ใช่ไหมโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่วะ เออ มันน่าจะใช่แหละ ถ้าแลกได้อย่างเงี้ย โอกาสมันจะน้อยสุดในตู้นะครับ ถ้าใคร ถ้าใครดวงดีก็โอเคไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครดวงดีสามารถสุ่มหาเจอหรืออาจจะไปเจอในด่าน drop ก็ถือว่าโอเคไปนะครับ ก็ไม่ต้องแลกก็ได้ ก็คือรอดูก่อนก็ได้นะครับว่า มันจะมี drop ในด่านที่เราเล่นหรือเปล่า หรือว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ มันจะได้ไม่ต้องเปลืองไอตัวแต้มอีเวนต์มากนะครับ เราจะได้เอาไปแลกอย่างอื่นได้ เพราะว่ามันมีพวกกล่องเกียร์ มี blueprint ของพวกเรือ พี อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็มี part เสริมเกียร์ต่างๆ มีน้ำมันให้แลกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ผมแนะนำว่า เก็บไปก่อนก็ได้ แล้วก็รอดูอีกทีว่า แต้มมันเหลือไหม หรืออะไรยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่คนด้วยแหละ ไม่ใช่อะไร พูดไปนี่เข้าใจหรือเปล่าวะ อ่ะ อย่างต่อมา skin ใหม่นะครับ skin ใหม่ ที่เข้ามารอบนี้นี่น่าจะเป็นตัวของ สรุปมันอ่านอินแกรมใช่ไหม ผมไม่ชัวร์นะครับ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันผิดนะ แต่เท่าที่ไป ฟัง Google Translate มา มันอ่าน มันออกเสียงว่าอินแกรมนะครับ เอาตรงๆเลยคือ ผมติ่งสาวแว่นนะครับ เคยพูดไปแล้วตอนทำคลิปลอนดอนน่ะ ไม่น่าเลยกู แต่ว่าไม่ซื้อหรอกเว้ย ไม่ซื้อหรอก <laughs> แล้วก็มีตัวของ เอาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ อ้ายชื่อมันอ่านว่ายังไงกันแน่วะ สรุป อ่านว่านาติรุสใช่ไหม นา น่าจะ นา นาติรุสแหละนะครับ น่าจะนาติรุสแหละ แต่อ่านญี่ปุ่นมาเนี่ย อ่านญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าชื่อญี่ปุ่นนี่ออกเสียง เพี้ยนจากเดิมเยอะเลย ญี่ปุ่นมันออกเป็น ออกเป็นโนจิรุสแทนนะครับผม ว่าน่าจะออกนาติรุสแหละ ถ้าเกิดว่าออกผิดก็ขออภัย คือถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าอ่านยังไงก็ช่วยเม้นต์มาบอกก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่เตรียมข้อมูลมาเลยนะวันนี้เนี่ย ก็น่าจะมีของคนนี้ด้วยมั้ง เป็น แอล ทู ดี นะครับ ตอน มันมีโปรโมท ไม่เป็นเชิงโปรโมทหรือเปล่า เป็นตัวอย่างของไอ้ skin นี้มาให้ดูใน ในเพจ Official อะ ใน Facebook หรือใน Twitch อะไรพวกเนี้ย เชี่ยแม่งแบบ โห เล็กๆขนาดนี้ยังจะมีดึงๆให้ดูอีกเหรอวะเนี่ย ก็ถ้าใครสนใจก็ซื้อๆไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สายเปย์หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าผม จะว่าไม่สนใจก็ไม่ได้ แต่ว่ามัน มัน มันก็ต้องประหยัดเพชรเอาไว้อะ เออ เอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับ อ่ะก็อันนี้เนี่ยเกือบลืมให้ดูไปนะครับ คือถ้าเกิดว่า มันดูแปลกๆหน่อยที่โผล่ขึ้นมาแบบแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะเพราะว่าอันนี้ผมลืมจริงๆ ก็ เรือที่มีให้แลกนะครับ จะมีตัวของ Belfast นะครับ มี Warspite มี Hood มี Enterprise แล้วก็มี Illustrious เหรอ ใช่ป่ะอ่านถูกป่ะ เอ๊ะทำไมแปลกๆวะ ผมให้ดูถูกอ่านป่ะ สาม อาร์ ดี Anniversary Invitation เอ้าก็ถูกนี่ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมไปดูของคนอื่นมัน มีเยอะจัง อ๋อ มัน มันเลื่อนได้ครับ มันเลื่อนตรงนี้ดูได้แม่งเลย กูนึกว่ามีแค่ตรงนี้ตรงเดียว บัดซบจริงเลย บ้าบอคอยพ่อ กูว่าอยู่มันแปลก ยิ่งบอกไม่ได้หนักกว่าเดิมอีกว่าใครดีไม่ดี เพราะแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย Enterprise นี่ก็ โอเคอยู่นะ Hood นี่ไม่เคยใช้อ่ะ Warspite มี Retrofit เป็นเรือรุ้งได้ อืม มันก็ดีแทบหมดนั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากไปเจาะลึกว่าลำไหนเป็นยังไงเนี่ยก็ไปผมแนะนำให้ไปดูช่องอื่นเอานะ อย่ามาดูช่องผม ผมไม่ชัวร์ ของผมนี่น่าจะขาดแค่วอชิงตันอ่ะ ก็ตรงจุดนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มันผมแนะนำได้ไม่เยอะ โอเค ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้จากที่ผมพูดไปแล้วนะครับ หรือถ้ามีก็อาจจะตกหล่นก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาอ่าซื้อช่องเรือเพิ่มก่อนแล้วกัน มันจะได้ไม่ไปติดขัดตอนเราสุ่มเรือกันนะครับ สัก ถูกปะวะ กูซื้อถูกใช่ไหมเนี่ย พี่เอกไลฟ์สดตอนนี้เหรอเนี่ย <laughs> โอเค เอาสักสามโลไหม เอาสักสามโลเนาะ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นโลแรกเนี่ย เอาเป็นตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตู้เกลือ <laughs> เงินจะพอไหมวะ อุ้ย อย่าโหลดนานดิ ขี้เกียจตัดต่อเนี่ย ไม่อะไรผมลุ้นเผื่อมันได้เทอร์พลิสนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ เอ้ย ไม่ใช่เทอร์พิส มันอ่านว่าเทียพิสไม่ใช่เหรอวะ ถ้าเกิดว่าได้ลำนั้นมานี่คือ กูว่ากูเกลือแล้วแหละ รอบต่อไปเนี่ย
指揮官さん。
มัน skip ได้ไหม skip จะให้ผม skip หรือว่าจะให้ผมเปิดไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยกูกูกูถามใครอยู่เนี่ย
少年、あん。
เอาเป็นว่าเปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ
指揮官様、
เฮ้ยเอจัง
比叡はもっと偉い方におもてなしすることを目標にしています。まあ、指揮官様を修行の相手にしても
คือ
悪くなさそうです。
คือผมควรดีใจหรืออะไรเนี่ยฮะ อ่ะล็อกล็อกไว้ล็อกไว้ เรือใหม่เรือใหม่
あなたが指揮官。あんたが指揮。はよ。
อืม
はは。
โอเค โอเค อ่า เอิ่ม ชักจะใจคอไม่ค่อยดีละ โอเค มาต่อตู้หลักของอีเวนต์นี้กันดีกว่าครับ ทำไมผมตื่นเต้นวะเนี่ย รู้สึกว่าเวลาสร้างของไออินแกรมนี่จะ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า สี่ชั่วโมงยี่สิบห้า อินเตอร์พีทปะวะ เอาแล้วกูก็เดาไปทั่วแล้วตอนนี้ หวังไปเรื่อย
はよ。
มาอีกแล้วซัฟฟอก ไม่ว่าจะตู้ไหนก็ได้เนี่ย
ダウンタウン級が
<laughs>
ユニオンの最
อืม
君はこのかエセックス級の
สวยมันต้องอย่างนี้มันต้อง
イントレピッド。ヘイ指揮
เฮียชิกิกังอีกแล้วเหรอ
新たにあな
แรงลี่ สวยเลยอะไรกันครับเนี่ย
ファイティングイントレピッド参上。戦闘任務があれば任せてくれ。
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้โอเค
栄光を君。
มือสั่นไปหมดแล้วเมื่อกี้ ทำไมโหลดนานจังอะเน็ตไก่กาอีกแล้วเหรอ
チョリース。
มาเบิลเฮดว่ะ มาอีกสักรอบครับ รอบสุดท้ายแล้วนะก็ เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ป่าวะ โอ้ยเฮียแม่งคาร์ดเดียวกันเลยใช้เวลาเท่ากันไอ้บ้าเอ้ย
共に仲間と
ตกใจหมดเลย
世界の未来のため。
โอ้ได้เนลติลุสมาแล้วครับ
はじめまして、指揮官さん。
โอ้ย
ユニオンのノーチラスです。
โอเคโอเคล็อกไว้ล็อกไว้ โอ้ย เฮ้ยผมว่าผมไม่ได้แน่เลยอินแกรมอ่ะ
ロンドン教の末っ子。
ไม่นะ ชิบหายแล้วกู <laughs> อยากได้น้องอ่ะ เชี่ย
あんたが指揮官。
โอ้โหแล้วออกมาหมดทุกลำแม่งไม่ออกลำอยู่ลำเดียว เท่ากับว่าเท่ากับว่ามันน่าจะครบแล้วนะถ้าเท่าเท่าที่ผมจำได้อ่ะ ไม่เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วยี่สิบเก้านาทียี่สิบเก้านาทีมาอีกแล้ว
はよ。
ว่าคูเปอร์มาอีกแน่ๆเลยเนี่ย ยี่สิบสามนาทีบอกว่าแม่งมาล็อตเดียวกันกับรอบแรกเลยวะ โอ้โหแม่งแล้วอันนี้แม่งนาวติลุสอีกแน่เลย
指揮官。
ชัวร์ๆเลยเวนเอ้ย
はじめまして、指揮官さん。ユニオンのノーチラスです。
เฮียแม่งทำไมมันลนหลูวะเนี่ย what the fuck
栄光をか。
あなたが指揮官？
โอ้ มาทำไมลีโน่
わあ、実はずっと会いたかったんだ。
เออ ได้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  เดี๋ยวปั้นเป็น limit break เต็มให้ก็ได้โอเคโอเค
だって指揮官、世界一のヒーローみたいな存在でしょ。
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครคิดว่ามันเกลือหรือเปล่า แต่สำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อย ไม่ คือได้อินเตอร์พิษมาก็โอเค แต่ว่า อยากได้น้องแว่นมากกว่า จริงๆว่าอยากจะแถมให้อยู่แต่ว่าเงินไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ ก็เลยอนุโลมให้ผมหน่อยละกันนะครับ ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้ละกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งโตะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ให้มันแจ้งว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่มาลงแล้วนะ
目標、母校の後場。委託から戻ってきたみんなを迎えるぞ。大正丸を
แล้วตั้งแต่ไอตอนทำคลิปจูโน่อะ
走れ。
ผมก็ไม่ได้ไปหลีเสียงลงด้วยนะ ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย